สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใครๆก็เข้าครัวกับผมเชฟปูครับวันนี้ครับผมมีเมนูปลากระพงทอดน้ำปลามาฝากนะครับแล้วก็วันนี้จะ อธิบายถึงเทคนิคเคล็ดลับในการทำปลากระพงให้เหลืองกรอบนะครับวันนี้คุณผู้ชมหายข้องใจแน่นอนเดี๋ยวเราได้ทำไปพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นเราต้องไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะครับเริ่มต้นที่ปลากระพงอาดูสังเกตปลากระพงก่อนนะท้องนี่มันผ่ามายาวมากถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่ตลาดบอกเขานะครับว่าอย่าผ่าท้องเพอเมื่อเช้าเนี่ยให้คนใช้ไปซื้อมาซื้อมาผิดนะฮะแต่ไม่เป็นไรทำได้ต่อมาก็มีผักชีเอาไว้โรยหน้า น้ำปลาน้ำปลาอย่างดีนะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บอย่างดีมีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า อ่ะมาดูก่อนสำหรับปลากระพงทอดน้ำปลาวิธีการแล่เป็นสิ่งที่สำคัญแต่อย่างที่บอกตอนแรกนะครับคือปลาเนี่ยที่ได้มาจากตลาดนะเพอเมื่อเช้าเนี่ยให้ คนไปซื้อนะครับเลยสื่อสารกันผิดนิดหน่อยปกติแล้วปลาทอดน้ำปลานะครับเราจะต้องแบะออกให้มันมันมันเป็นแพออกถูกไหมฮะวิธีการก็คือเราเอาเหงือกออกนะครับแล้วก็ดึงไส้ทั้งยวงออกมาจากทางนี้เลยแต่เผอิญเมื่อเช้าเนี่ยเขาหวังดีแล่ผ่าท้องมาให้เรียบร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพยายามลองทำดูว่าทำได้ไหมนะครับก่อนอื่นเอาปลามาวางเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับแล้วก็เฉือนไปข้างหลังเปิดเนื้อออกแบบนี้ ให้ถึง ส่วนหางเลย ผมจะพยายามทำช้าๆอย่างเบามือนิดนึงนะครับเพราะว่าปลามันขาด นี่นะฮะ มาติดตรงส่วนหัวตรงส่วนหัวเนี่ย ต้องเอามีดนะฮะแซะเข้าไปที่กะโหลกมัน ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ ผ่ากะโหลกมันให้ขาดออกนะครับ ผ่าจนถึงปากเลย นี่นะฮะ ช้าแบบนี้ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแล่ส่วนที่เหลือ นะครับให้ขาดออกมาจากกัน ถ้าเกิดได้ปลาขาดมาก็พยายามเบามือนิดนึงนะครับแล้วก็เว้นช่วงกระดูกที่หางเอาไว้ ครับมันจะได้ทำให้ปลาเนี่ย ยังเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ เมื่อได้ลักษณะปลาแบบนี้แล้ว ครับแบบนี้ให้แบะตัวออกครับ แบะตัวออกแบบนี้นะฮะแล้วกลับด้าน หลังจากนั้นทำเหมือนเดิมฮะก็คือเลาะกระดูกออก ทีนี้ขั้นตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะต้องแทงมีดให้ทะลุกระดูกเข้าไปนะฮะแล้วค่อยๆเลาะ นะฮะแทงมีดเนี่ยทะลุเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วก็ค่อยๆเลาะกระดูก มาจนถึงส่วนของหางกลับด้านมีดนะฮะให้เป็นแนวตั้ง แล้วก็สับกระดูกออก นี่นะฮะ ดูช้าๆนะครับสับกระดูกออกมาทางนี้นะฮะ พลิกกลับมา จะเป็นส่วนของข้อต่อตรงหัวกล้องเห็นไหมข้อต่อตรงหัวนี้นะฮะเอามือหัก แล้วก็ตัดออก จะได้ปลากระพงหน้าตาแบบนี้เพลินอาจจะทำ ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือปลามีตัวเดียวแล้วก็ท้องมันขาด คุณผู้ชมลองทำดูนะฮะหลังจากนี้เนี่ยผมจะล้างเอาเจ้าตัวเลือดเนี่ยที่ติดอยู่ออกให้หมดนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปทอดปลาฮะ อ่ะตอนนี้นะครับหลังจากที่ทำปลาเสร็จมาดูในส่วนการทอดปลา การทอดปลามีข้อแม้อยู่ว่าจะทำให้ปลากระพงทอดน้ำปลานั้นกรอบเนี่ยน้ำมันจะต้องเยอะๆอ่านั่นเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เวลาทำที่บ้านไม่สามารถจะทอดให้ปลากรอบได้เหมือนที่ร้านแต่วันนี้ครับรายการของเราร่ำรวยมากเราไม่กลัวเปลืองครับเราใช้น้ำมันสามขวดมาทำให้คุณผู้ชมดูและก็คาดว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าใช้น้ำมันถึงสามขวดเลยทีเดียวอ่ะมาดูก่อนบางคนกลัวว่าการทอดปลาจะน้ำมันจะกระเด็น ผมบอกเลยไม่ต้องกลัวฮะกระเด็นแน่นอนฮะแต่เรามีวิธีทำให้มันกระเด็นน้อยโดยการซับให้มันแห้งซะก่อนนะครับ นอกจากว่าน้ำมันเนี่ยจะต้องเยอะแล้วยังจะต้องร้อนจัดอีกด้วยนะครับตอนที่คุณผู้ชมใส่ปลาลงไปน้ำมันจะต้องร้อนจัดผม เช็คก่อนร้อนไหม อุ่นๆนะฮะ หยอดตรงปากปลาลงไปฮะดูว่าน้ำมันเนี่ยโอ้ทำปฏิกิริยากับตรงปากปลาแบบนี้นะครับแสดงว่าน้ำมันเนี่ยได้ที่แล้วคราวนี้ผมก็จะใส่ปลาลงไปครับ <laughs> บอกตรงๆว่ายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ระยะใกล้มากมีความเสี่ยงสูงฮะฉะนั้นผมขอเวลาทอดปลากระพงของผมให้กรอบก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูครับว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงสักครู่ครับ อ้าวดูอย่างรวดเร็วก่อนที่ปลาจะไหม้ตอนนี้นะครับปลากระพงของผมเนี่ยเหลืองกรอบแล้วทอดเนี่ยทอดทีละด้านนะครับเริ่มจากด้านหนังก่อนเพื่อให้มันกรอบนะอย่าพยายาม หรี่ไฟให้มันต่ำมากใช้ไฟกลางๆจนถึงแรงเข้าไว้นะครับถ้าเป็นไฟบ้านเนี่ยดูหลังจากที่เหลืองกรอบ ทั้งสองด้านนะครับขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันให้มันโดนอากาศเล็กน้อย อืมแบบนี้นะฮะอย่าเพิ่งรีบพักเอาไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนกับนิ่มเร็วเกินไปนะครับเอามือลองจับดูนี่กรอบข้างนอกนุ่มข้างในนี่ไม่ได้ใส่แป้งนะผมบอกเลยเชฟปูทอดปลากระพงทอดน้ำปลานี่ไม่เคยใส่แป้งนะครับแค่ใช้วิธีนี้คือหนึ่งตั้งน้ำมันเยอะๆกระทะร้อนจัด ใส่ปลากระพงลงไปให้ด้านหนังนะครับ ความด้านหนังลงนะครับแล้วก็ทอดแบบนี้กรอบให้กรอบทีละด้านนะอย่าเพิ่งกลับไปกลับมาทอดด้านหนังก่อนให้มันกรอบก่อนแล้วค่อยกลับด้านนะครับเสร็จแล้วก่อนนำขึ้นเร่งไฟให้แรงนะครับแล้วเอาปลากระพงมาสะเด็ดน้ำมันแบบนี้ปลากระพงจะกรอบและข้างในนิ่มนะเหมือนที่ร้านทำเลยหลังจากนี้นะครับผมจะพักปลากระพงไว้แล้วไปทำในส่วนของน้ำปลาที่ใช้ราดปลาครับ ดู น้ำปลาสำหรับราดปลา ก่อนจะทำอธิบายก่อนเพื่อความไม่สับสน วัตถุดิบมีอยู่แค่นี้ส่วนผสมมีอยู่แค่นี้คือน้ำปลา น้ำตาลอ่าฉะนั้นน้ำปลานะครับเลือกแบบ จะบอกว่าแบบดีๆเดี๋ยวคุณผู้ชมก็บอกว่า มันดีหมดแหละ คำว่าดีของผมเนี่ยคือหนึ่งมีกลิ่นหอมสองไม่เค็มจัดสามารถจะอ่านได้ที่ข้างขวดนะครับมีส่วนผสมของเกลือน้อยอ่ามีกลิ่นหอมนะครับไม่เค็มจัดน้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลแท้นะครับของผมเนี่ยใช้น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บต้องไม่มีเขาเรียกว่าอะไรถ้ามีส่วนผสมของน้ำตาลทรายเยอะ รสชาติจะไม่นวลจะหวานแหลม เทคนิคมีอยู่แค่นี้เองไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มฉะนั้นคุณผู้ชมจะทำอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับ วัตถุดิบที่คุณผู้ชมเลือกมา วิธีการทำแสนง่ายใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาล ปี๊บลงไปนะครับผมใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยเพราะว่าผมจะตั้งไฟทิ้งเอาไว้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องการให้มันจะแบบงวดเค็มมากผมก็เติมน้ำเปล่าแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง วันนี้ที่เราทำนะครับเป็นแบบง่ายๆคือทอดปลาแล้วน้ำปลาเนี่ยไปราด แต่วิธีการทำปลาทอดน้ำปลาเนี่ยมีหลายแบบบางคนก็เอาไปเจียนในกระทะแล้วก็ราดนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยอาจจะเคี่ยวน้ำปลาเอาไว้แล้วก็ ใส่ฟอกกี้พอทอดปลาขึ้นมาร้อนจัดๆนะครับฉีดใส่คล้ายๆแมลงทอดแล้วน้ำปลานั้นก็จะซึมเข้าไปอยู่ในปลาฉะนั้น เทคนิคใครเทคนิคมันใช้ได้มีประโยชน์ทุกแบบนะครับวันนี้เรียนรู้เทคนิคนี้ไว้ก่อนละกันคราวนี้เราก็จะเคี่ยวจน น้ำปลากับน้ำตาลละลายแล้วก็มีความหนืดได้ที่หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟ สักครู่ครับ ตอนนี้ปลาเรียบร้อยแล้วน้ำเรียบร้อยแล้วพร้อมจัดเสิร์ฟ จะบอกว่าอย่างนี้ความเหนียวของน้ำนะครับ มันอยู่ที่เราเคี่ยวถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันเหนียวก็เคี่ยวนานหน่อยเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากทีนี้น้ำมันเป็นใสๆแบบนี้ถ้าราดลงไปที่ตัวปลาเลยเวลาทอดปลามาร้อนๆนะครับมันก็จะซึมเข้าไปมันอาจจะ ถ้าเกิดราดเยอะเกินไปมันอาจจะเค็มฉะนั้นผมมีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งก็คือคุณผู้ชมสามารถจะเอาน้ำนะครับใส่ลงไปที่จาน แบบนี้ก่อน แล้วก็ เอาปลาวางลงไป ให้มันดูดทางด้านหนังเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ราดน้ำปลาบางๆ ตั้งแต่หัวจดหาง ราดให้ทั่วแต่บางๆแบบนี้ แล้วก็โรยด้วยผักชี ทีนี้ปกติแล้วปลากระพงน้ำปลานะครับก็จะเสิร์ฟพร้อมยำอะไรที่มันเปรี้ยวๆไม่ว่าจะเป็นยำมะม่วง ก็ได้นะครับหรือว่ามีอีกไอเดียหนึ่งคุณผู้ชมจะเปลี่ยนจากมะม่วงเป็นแอปเปิลเขียวก็ได้แต่หลักใหญ่ใจความอยู่ที่การทอดปลาสำหรับคลิปวันนี้ฉะนั้นจะไม่ตกแต่งจานอะไรมากมายเพราะอยากจะให้โฟกัสที่ปลา แน่นอนครับถึงแม้ว่าปลากระพงทอดน้ำปลาของเราวันนี้จะทำแบบง่ายๆแต่ถ้าคุณผู้ชมจำเทคนิควิธีการนะครับแล้วก็เอาไปลองทำที่บ้านรับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องได้ปลากระพงทอดน้ำปลาที่อร่อยได้เรื่องแน่นอนครับสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วเชฟปูนะครับหมดแล้ววันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ